มาแล้วครับคุณผู้ฟังตอนนี้นะครับใน ห้องส่งเรานี้ก็โอ้โหเรียกว่าอบอุ่นไปด้วยหนุ่มหล่อๆทั้งนั้นเลยนะฮะต้อนรับนะครับ BUS Five นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห มาแต่ละคนนี่คือ <laughs> ดีงามเหลือเกินนะครับแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าให้ชาว Green Wave ได้รู้จักกันเนาะ
นะ
ใครเป็นใครครับผม
อ่ามา
เริ่มต้นจากใครก่อนดี
อ่า
เรามีพิธีกรรมครับพิธีกรรม
ผม อ๋อ
Seven eight nine.
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
โอ้โห เลิศเลยมาก
ทีละคนทีละคนทีละคน
น่ารักมากแนะนำตัวได้อย่างน่ารัก แต่ละคนเป็นใครยังไงบ้างครับ
อ่าได้ครับเดี๋ยวผมแนะนำตัวก่อนนะครับสวัสดีครับผมจังทีครับ
จังทีเนาะ
ครับผม
ทำไมต้องจังที
เพราะว่าจังเป็นชื่อเล่นส่วนทีนี่เป็นชื่อจริงครับ
อ่าเคยมีใครถามไหมว่าจังสองทีได้ไหม
อ่า มีแต่คนบอกว่าทำไมไม่เอาทีเป็นชื่อจริงชื่อเล่นไปเลยครับอย่างนี้มากกว่า
<laughs> โอเคอันนี้คือน้องจังของเรานะฮะ
ครับผม
โอ้ยป่วยแล้วลูก
โทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับไอได้แต่ว่าป่วยหรือเปล่า
อ๋อ
หรือหรือว่างานหนักช่วงนี้
ไม่ได้เหมือนไม่ได้รู้สึกว่าป่วยแต่ว่าแบบช่วงนี้ไออะครับไม่รู้ทำไม
อ่าแค่ไอเฉย
ใช่
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับก็ดูแลตัวเองสุขภาพ
แหมอ้อนเลยอ้อนเลยอ่างั้นแนะนำตัวเลยดีกว่าคุณเนี่ยคุณที่ไอไออยู่เนี่ยแหละ
อ๋อสวัสดีครับผมชื่อจินวุคคิมครับเป็นคนเกาหลีแท้ฮะ
อ๋อเป็นคนเกาหลีเหรอ
ใช่ครับ
แต่ทำไมพูดไทยได้ชัดขนาดนี้
เพราะว่าผมว่าผมเก่งฮะ
อื
เฮ้ยโอ้โหไปอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเหรอ
ม เลิศเลิศไอ้นี่เลิศนี่เลิศ <laughs> เกาหลีก็ต้องอันยองด้วยนะ
ใช่ฮะอันยองอาเซโย
อ่า อยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วครับ
อยู่มาสิบ คือแบบ เอาจริงผมจำไม่ได้เลยเพราะไปไปมามาแต่ว่าถ้านับก็น่าจะประมาณแบบสิบห้าปี
อ่าประมาณสิบห้าปีนะฮะถัดไปครับถัดไป
ฮาร์ทครับสวัสดีครับฮาร์ทครับผม
ครับ ครับฮาร์ดนะครับ
ครับฮาร์ทครับ
ครับฮาร์ทครับ ฮาร์ทครับ
ฮาร์ด
ฮะที่แปลว่าหัวใจ
เออนี่นี่พี่เป้มีอยู่อันหนึ่งเขาบอกให้เรียกว่าฮาร์ดที่รัก
ฮาร์ทที่รัก
อ่า
อ๋อ
อ๋อสุด
มัน
สุดสุดที่รักหรือเปล่า
สุดสุดที่รักครับ
ฮาร์ดสุดที่รักเหรอ
ฮาร์ทฮาร์ทสุดที่รัก
ใช่
มาจากไหนเขาว่าฮาร์ดสุดที่รัก
ก็มันเป็นเหมือนชื่อแรกที่แม่คิดไว้ครับว่าจะตั้งให้ฮาร์ทเป็นแบบเด็กชายสุดที่รักอะไรเงี้ยชื่อจริง
อ่า อ๋อเหรอ
ใช่
เออแล้วสุดท้ายได้ใช้ไหม
สุดท้ายไม่ไม่ได้ใช้ครับเอามาเอาคำว่าสุดที่รักเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นชื่อเล่นแทนเป็นฮาร์ทแบบ หัวใจของแม่อะไรอย่างงี้
อ่านี่คือที่มาฮาร์ดสุดที่รักอย่างเงี้ยถัดไปครับ
ใช่
ครับสวัสดีครับมาร์คคริสครับ
มาร์คคริสนะครับมาร์คคริสก็มีเดี๋ยวพี่เป้ขอหาก่อน มาร์คคริสนี่เขาบอกว่ามาร์คหมูฮอง
อ๋อ
เฮ้ยมาร์คหมูฮ้อง
ห้อง
หมูฮองครับหมูฮองเป็นเป็น
คืออะไรคืออะไร
code name ครับ code name ครับ
code name
ใช่ครับ
ยังไงอ่ะเราต้องใช้ชื่อตรงนี้ตอนไหนยังไง
ไอ้ยคุณหมันโถหรือเปล่า
เอ้ยไม่ใช่หมูฮองคือคนนี้ครับพี่
หมูฮ้องคือผมหมูฮ้องคือผม
ผมว่าคือหมั่นโถ
อ๋อ
หมูฮ้องคือ
ครับ
อ๋อเออ
ผม
อ้าวนี่คุณฟังส่งมาผิดแล้วเนี่ย
คุณผู้ฟังครับคุณ
มา เขาบอกว่าจังอะหมันโถ
ผมเอ้ย
ผมว่าคือหมั่นโถครับ
มาร์คคริสคือมันโถ
อ่านี่สลับกันเนาะมาร์คคริสต้องเป็นหมันโถเหรอทำไมต้องเป็นมาร์คคริสต้องหมันโถ
จังคือหมูฮองครับ เพราะว่าเหมือนตอนนั้นตอนนั้นคุยกับ พี่พี่พี่ทีมกล้องว่าแบบเออถ้าสมมติว่าแบบเรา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 คุยเราคุยกันแล้วแบบอยากให้มันลับๆอะไรเงี้ย แบบ
มี code name ครับจะได้มี
มี code name ไหม
code name
อ๋อเหรอก็ให้เรียกว่า
อะไรเงี้ยใช่
แล้วตอนนั้นตอน
เป็น
รู้รู้ทั้งประเทศแล้วนะ
นั้นกิน
codename ตอนเนี้ย
อุ้ยตอนนั้นกินกินข้าวอยู่พอดีครับแล้วมันก็มีอาหารมากมายวางอยู่
อ่า
อ๋อใช่
ครับก็
ก็เลยไปโค้ดมา
จิ้มเลยครับ
มันโถ
ใช่ครับ
มันโถหมูฮ้อง
ของคุณก็เลยเป็นอะไรหมูฮ้องอ๋อนะฮะอ่าฮาร์ทสุดที่รักแล้วก็จินวุกนี่เป็นอะไรคุณคิมเหรอ
หมูฮ้องครับ
คุณคิมใช่
คุณคิมฮะชื่อนามสกุลฮะ
อ๋อชื่อนามสกุล
ใช่ครับและแบบมีเพื่อนที่ชื่อว่าคอปเปอร์
ผมว่าเพื่อน
อ่า
ก็คือแบบเป็นวงเดียวกันแต่ว่า
ครับ
เอ่อตอนวันนี้ไม่ได้มาเพราะวันนี้เรามาโปรโมทเพลงที่เราแบ่ง unit กันก็เลยปกติคอปเปอร์ชอบแบบเรียกเล่นๆคุณคิมคุณคิมแฟนคลับก็เอ้ยบีเอสก็เลยจำกัน
อ่า เรียกตามเอาคุณคิ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มเนี่ยนี่คือสี่คนนะครับแต่ว่านี่คืออ่า BUS ไฟว์นะครับมาสี่
งั้นก็ต้องมีสมาไม่มีสมาชิกคนหนึ่งครับทุก
มี member อีกคนครับ
แนะนำ
คนครับ
อ่า
นี่ครับห้าคนห้าคน
แนะนำตัวครับ
มาครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
มามามา
สวัสดีครับบูรชัยครับผมบูรชัยครับ
พูด พูดใจครับผมพูดใจ โตยฮะ
โอ้โห นี่แบบตัวไม่มานะ
ยอดเว้ย
ก็ต้องมีแบบว่าเอ่อเอ่อภาพมาด้วยนะครับเอ่อวันนี้เขาติดธุระภารกิจคืออะไร
เขา
อันนี้
ติดเรียน
ติด
ติด
ติดสอบ
เรียน
เรียน
ติด
ติด
ติดสอบ
สอบ
อ๋อติด
ติดสอบ
สอบ
สอบ
ครับช่วงนี้สอบอยู่ครับ
ติดสอบ
นี่คือนี่คือน้องภูถูกไหม
ใช่
ใช่ครับ
อ่
ครับใช่
โต
า
โต่
ย
น้อง
ยครับโต่ย
ครับโตย
ต่อยฮะซิขอย
กุ้ยตุ๋ย
ไว้
ก็ต่อย
โตยโตยครับ
ต่อย
ก็ต่อย
โตย
มันคืออะไรอ่ะ
คือเขาอ่ะพูดไม่ค่อยชัดฮะ
มันมาจากเหมือนแบบตอนตอนเด็ก
ตอนตอนเด็กตอนเด็ก
ตอนเด็กเหมือนตอนกำลังแบบฝึกพูดอะไรเงี้ยครับแล้วแบบ
ขอบนหน่อย
มีคลิปที่แบบว่าแม่ให้พูดว่าคำว่าแบบก๋วยเตี๋ยว
อ่า
แล้วครูพูดตามว่าก๋วยเตี๋ยว
ก็โต ย
ต่อย
ต่อย
ก็ต่อย
ก็ต่อยอ้อย
หน่อยโอ้ย
สีเขียวก็เป็นสีเขย
อ๋อก็เลยมาเป็น
น้องโต
ต่วย
น้องต่อย
น้องโตน้องโต
น้องต่อยน้องต่อยอ๋อโอเคน่ารักมากโอเคเราได้ทำความรู้จักกับน้องๆทั้งห้าคนนะครับนะฮะก็ถึงแม้ว่าหนึ่งคนไม่มาก็ได้รู้จักกันไปด้วยแต่ทีนี้ทำไมต้องมีการแบ่ง unit ออกมาเป็นแบบเอ่อ BUS Five แล้วก็ BUS Seven ใช่ไหม
ครับก็มันเริ่มจากเจตนาที่แบบว่าเราอยากจะทำเพลงช้าครั้งนี้ซึ่งแบบ
ใช่ใช่ครับ
อืม
เราคิดว่าการทำเพลงช้าเราอยากจะแบบแบ่งท่อนให้ทุกคนมีพื้นที่มากขึ้นจะได้แบบสื่อสารอารมณ์ได้มากขึ้นครับ
คุณจะบอกว่าห้าคนนี้นี่คือเป็น part ร้องที่แข็งแกร่งที่สุดในวง
เฮ้ย
อ๋อไม่ครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่อย่างนั้น
พาเพื่อนเพื่อนที่เหลือก็แข็งแกร่ง
เอาเราขิงเพื่อนได้นะเราก็ขิงใส่เดี๋ยวเราแบบ
อ่า
สายร้องมาทางเราอย่างนี้หรือเปล่าเกี่ยวไหม
คือเรา ถ่อมตัวหน่อยคือเราเก่งอยู่แล้วแต่ว่า
เฮ้ย
เราเก่งอ่
เฮ้ย
ชอบโอเคโอเคถ่อมตัว
ะ
ลอง
หน่อยแต่เราเก่งโอเคดี
ลองบัตบัตเซเว่นออกแล้วเราอายนะครับระวังนะครับคุณพูดไปซะเยอะอย่างเงี้ย
แต่แต่ว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่ตัวเลขต้องเป็นห้ากับเจ็ดก็แบบไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะแบบ
อ่า
blocking ที่เราแบบอยากทำใหม่ๆดูเพราะว่าที่ผ่านมาเป็นสิบสองคนซึ่งมันจะเป็นเลข
เออเออ เลขคู่
คี่ใช่ไหมครับ
เลข
เลขคู่เลข
สิบ
คู่
คู่เลขคู่เลขคู่ครับ
สองเลขคู่
เลขคู่
อ๋อเลข
แต่ตอนนี้เราแยกมาเป็นจะเป็นเลขคี่
ใช่ใช่อยากลองทำ blocking ใหม่ๆที่เป็นเลขคี่ดูใช่ครับ
อ่าพอจะบอกว่าแบ่งเป็นครึ่งครึ่งมันก็จะหกก็คู่อีก
ใช่
ใช่ครับ
พอเป็นห้ากับเจ็ดก็เลยลงตัว
ใช่ครับ
อ่าก็จะได้บล็อกแบบนี้ทางนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือแยกออกมาเนี่ยได้ทำเพลงช้านั่นหมายความว่าอันนี้เดาเล่นๆนะ BUS Seven ก็จะเป็นเพลงเร็วเหรอในซิงเกิลต่อไปที่จะปล่อย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
อันนี้ต้องรอติดตามครับ
ต้องรอต้องรอดูครับ
อ่ะใช่แน่อย่างเงี้ย
อ่า
ดูมีอาการ
ห้าวันที่ห้าถึงหก
ถ้าทางจะใช่แล้วแหละอาการออกขนาดนี้โอเคแล้วหน้าที่ในการร้องในเพลงนี้ล่ะมันแบ่งกันยังไงพอมันมาเป็น
อืม
part ห้าคน
อ่าก็
อืมถ้าแบ่งเอาแบบชัดชัดเจนจริงๆก็จะมีจินกับจังที่แรปในอยู่ใน part
อ
อืม
แรปจินก็จะเป็น่แบบ
า
melodic rap หน่อยแล้วก็ส่วน
อ่า
ใช่
จังก็จะเป็นแรป
จะเป็นแรป
แร
เป็น
ครับ
ปแรปเลย
แรปเลยแล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นใน part ร้องครับ
ครับ
ใช่
วันนี้ถ้าเกิดหายไปคนหนึ่งถ้าพี่เป้ขอแบบเราแบบร้องสดให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
อ๋อ
ได้
ได้ได้
ได้ครับ
ฮะ
สักฮุกสักฮุก
ฮุกหนึ่งไปสักฮุกไป
อืม
ให้ ให้ได้แค่ไหน
ได้ได้ได้
ขออนุญาตกระแอม
เอากันสดๆตรงนี้ครับคุณผู้ฟังอ่าอ่า
five six เธอ
จะให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน ฉันหาเมาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกล ยังได้มีเธอข้างกาย จะให้ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
ว้าวเห็นไหมขนาดไม่ครบเลยเนี่ย
ครบครับครบครับ
อ๋อครบ
ครับครับ
เขาร้องอยู่เขาร้องอยู่
คุณคุณอย่าว่าครับเพื่อนผมมาด้วยฮะอันนี้เหนี่ยวจิตใจ
หมายถึงเสียงเขาไม่มาเสียงมันไม่มานี่โอ้นะโอเคนี่คือนี่คือซิงเกิลล่าสุดเนาะนะครับแค่ไหนแค่นั้นเพลงนี้มายังไงตอนได้โจทย์
เดี๋ยวเอาเชือกมาห้อยคอ
คือเขาปล่อยเพลงนี้มาให้คุณได้ฟังกันหรือว่ามันมาจากพวกคุณเองว่าอุ๊ยผมอยากได้เพลงแบบนี้สไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมถ้ากระบวนการมันก็เริ่มจากที่พี่โตโปรดิวเซอร์เพลงนี้ของเรานะครับก็คือเหมือนแบบนัดพวกเรามาแล้วก็แบบมาพูดคุยกันอาจจะด้วยเพื่อให้ดู
อืม
character ของพวกเราด้วยแล้วก็
ครับ
รวมรวมไปถึงพวก เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ story หรือว่าเพลงที่เราอยากจะ produce ส่งมาก็แบบคุยร่วมกันกับโปรดิวเซอร์ด้วยครับว่าอยากให้แนวทางเพลงนี้เป็นไปในแนวทางไหน
อืม
ครับ
แล้วก็หลักๆที่ได้วันนั้นก็จะเป็นแบบเหมือนเราอะพวกเราอะชอบความความเป็นแบบ
แชร์ไอเดีย
เก้าสิบ ด้วย
ใช่
อ่า
พี่โตก็เลยแบบใส่กลิ่นอายความเป็น เก้าสิบ ไปในเพลงนี้ด้วยอะไรอย่างนี้
พี่โตจัดให้ฮะ
อ่าแล้วแล้วเพลงนี้ร้องยากไหมในความเป็นแบบสไตล์
ใช่
เก้าสิบ อะไรเงี้ยมันมันมันต้องปรับคำไหมเก้าสิบ มันต้องร้องให้ชัดขึ้นป่ะหรือยังไง
อ่า
ถ้าพูดถึง
ก็
หรือมันก็เป็นสไตล์เรานี่แหละ
ไม่ได้รู้สึกว่าแบบไม่ได้รู้สึกว่าว่าร้องไม่ร้องยากครับรู้สึกว่า
มันแค่มีกลิ่นอาย
ยากที่ยากคือการสื่อสารอารมณ์ยากยากแบบ
อืม
อืม แล้วเราต้องทำยังไงอะตอนที่เข้าห้องอัดเราต้องสื่อสารอารมณ์ยังไงเราจะเค้นอารมณ์ของเราออกมายังไงอะ
ต้องปิดไฟ
ต้องฟัง
จิน
ฮะปิดไฟ
ฟังฟังเยอะ
ปิดไฟเหรอ
จินตนาการ
ๆไปจินตนาการนะจินตนาการนะใช่
อ่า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 
มองหน้าพี่โตเลยครับตอนผมร้อง
แล้วตอนร้องนี่ต้องร้องร่วมกันไหมหรือว่าต้องแยกกันเข้าไปร้อง
อืมจริงๆเราร้องด้วยกันตลอดอยู่แล้วแต่ว่าตอนตอนที่
อืม
ตอนอัดใช่ไหมตอนอัด
อาจจะแยก
อัดสตรีมมิ่ง
แยกเป็นคน
จะเป็น
อ่ะคืออัดแยกกัน
อัดแยกทีละคนเข้าไปครับ
ทีละคนเข้าไป
อ่า
เดี๋ยวมี documentary ฮะไปดูได้ครับ
นี่ใช่
รอด้วย
จัดไปจัดไปเดี๋ยวดูกันอ่ะงั้นเรามาฟังเพลงนี้แบบเต็มๆด้วยกันดีกว่านะฮะแค่ไหนแค่นั้นครับ
Yeah
นี่แค่ไหนแค่นั้นครับว้าวบัตไฟบัตไฟบัตไฟ
ไปครับ
โอ้โหมาดีเหลือเกินนะฮะเอาล่ะ เพลงนี้พอเราได้ฟังกันไปแล้วครับคุณผู้ฟังมันก็ต้องมีเรื่องของ MV ด้วย เอ็มวี
Yeah
นี่เมื่อกี้ก็แอบได้ข่าวมาเหมือนกันว่าตั้งแต่ทำ MV กันมาเนาะตั้งแต่ตอนที่เป็นบัสเนาะ
ครับ
นะฮะก็ก็ไม่เคยมีนางเอก MV เลย
ใช่
ใช่ครับเป็นครั้ง
ใช่ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในในเพลงแรกด้วยนะฮะที่มีนางเอก
แรก
MV ทำไมถึงได้น้องคนนี้มาชื่ออะไรนะ
ชา
ชา
ใช่
เลตครับ
เลตครับ
ทำไมถึงได้น้องชาเลตมา
ชาเลต
ตอนแรกพี่ชาเลตเขามาจาก รู้จักกับผู้กำกับที่เป็นผู้กำกับ MV ของเราก่อนครับพี่โอครับแล้วพี่โอก็เลยแนะนำมาเพราะบอกว่าพี่ชาเลตเหมาะกับ
ครับอ่า
MV ของเราแล้วก็เต้นเก่งมากด้วยครับ
พี่ชาเลตว่ะ
อ่า
เฮ้ยผมเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ก็คืออ่ะก็คือคือพี่โอเขาแบบเหมือนพออ่านแบบฟังเพลงแล้วก็อ่านเนื้อเพลงอะไรเงี้ยเขาแบบแล้วเขาคิด story มาเป็นเหมือน dance audition ใช่ไหมครับแล้วก็ เหมือนพี่โอก็เลยแนะนำว่าเออแบบเขาเคยทำงานกับชาเลตแล้วแบบชาเลตแบบแสดงเก่งมากแล้วก็แบบเต้นได้ด้วยแล้วก็ดูน่าจะเหมาะสมเขาก็เลยแบบแนะนำมาให้ลองมาเจอกันครับ
อ่า อ่าแล้วพอเป็นได้ทำงานร่วมกันเป็นไงบ้าง
ใช่
คือพอ
ก็เต้นเก่งจริงเนาะ
ใช่
จริงเก่งเก่ง
เออเออ
จริงครับเก่งมาก
พอพอเข้ามาแล้วแบบรู้สึกว่าแบบเหมือนเคมีเข้ากับ BUS BUS Five ได้
อืม
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าทำทำงานทำงานด้วยกันได้แล้วก็แบบ
อืม
สนุก
มัน sync มัน
ลื่นไหล
sync กันนะ
อืม
ครับ
ใช่
MV นี้ตอนตอนถ่ายทำเส้นเรื่องมันเป็นยังไงครับเล่าเล่าให้ฟังกันหน่อย
อืมจะเรื่องเป็นไงครับ
เส้นเส้นเรื่องครับเส้นเรื่องครับคุณพระเอก
คุณคุณยังไงครับพระเอก
ก็ ก็
นี่พระเอก MV เอ้ยโอ้ย
ก็เป็นเด็กกลุ่มหนึ่งที่แบบเหมือนมีความฝันว่าว่าอยากเป็นนักเต้น
พี่ผมเองพี่ผมเอง
ครับ
อ่า
ก็เลยมาออดิชั่นนะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าถ้า
อ่า
back story ไปก่อนนั้นคือทุกคนเป็นทุกคนเป็นเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
เพื่อนกัน อืม
อืม
แล้วพระเอกเนี่ยแบบมีมีความรู้สึก แบบชอบมีชอบชอบนางเอก
อ่า
อืม
แต่ว่าเหมือนเคย <coughs> ยังไงอะเคยแบบ สารภาพ
อืมอืมเป็น feel
สารภาพ
เหมือนสารภาพรักไป
นั้น
อืม
แล้วอ่าบอกรักไปแล้ว
ใช่แต่ว่าแบบ นางเอกก็ไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจน
นางเอกก็ผลัก อุ๊ยอุ๊ย
อ้าวอุ้ย
โทษครับโทษครับ
ผลักเลยเมื่อกี้ผลักเลย
นางนางเอกก็ไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจนก็เลยแบบ
อ่าอ่าอ่า
เหมือนก็เลย พระเอกก็เลยอยู่ในแบบอยู่ในสถานะที่แบบเออให้ให้เป็นอะไรก็ยอมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
แค่ไหนก็แค่นั้นแหละอ่ะ
อ่า
จริงๆมันมันเป็นเหมือนเพลงอกหักเป็นอกหักวัยรุ่นแต่
เออ
อืมอืม
ว่าแบบ ถ้าถ้าพูดจริงๆก็รู้สึกว่าเป็นก็เป็นอกอกอกหักที่โรแมนติกอยู่เพราะว่าแบบเหมือนแบบการที่เราจะชอบใครสักคนแล้วแบบยอมทำยอมทำอะไร
ทุกอย่างเพื่อเขา
เออยอมทำทุกอย่างเพื่อเขาเนี่ยมันแบบ
มันก็มีความสุขอยู่
ใช่ใช่
เออ
ใช่
ได้แค่ไหนก็แค่นั้นเนาะเออ
คือแบบขอแค่ขอแค่แบบชีวิตนี้ได้อยู่ข้างเขาก็พอก็โอเคแล้ว
เออเราพอใจแล้ว
อ่
ครับ
ยังได้มีเธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
า ครับได้ข่าวว่า MV เพิ่งปล่อยมาเองฮะตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วครับเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ยอด
เพิ่งฉลองหนึ่งล้านวิว
เมื่อวานแตะ
ฉลอง
เมื่อวาน
ล้าน
นี่มันต้องปรบมือหน่อย
หนึ่งล้านครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
โอ้โหมาเร็วมากนะฮะ MV เพลงนี้นะครับก็ไปตามดูกันได้นะฮะกับเพลงนี้แหละเนาะนะครับแค่ไหนแค่นั้นนะครับนะฮะเอาละวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับที่มีโอกาสได้มาคุยกับทาง Green Wave เนาะวันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่เราได้มาคุยกันอย่างเป็นทางการตรง
ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
นี้เนาะ มีอะไรอยากจะบอกถึงคน Green Wave ไหมเออแต่ละคนเลยมีความในใจใดๆอยากบอกก็เต็มที่
ได้
ก็ฝาก Green Wave แบบเอ็นดูพวกเราเดี๋ยวไว้ชวนพวกผมมาอีกได้นะฮะแล้ว
อ่
เออ
ก็
า
แล้วก็ฝากเพลงพวกเราด้วยนะคะแค่ไหนแค่นั้นก็หวังว่าทุกคนจะชอบและเอออินกับเพลงนี้ได้แล้วก็
อ่า
อืม
ทุกคนหวังว่าเพลงนี้จะเข้าถึงทุกคนได้ฮะ
ครับแหมชอบคำว่าเอ็นดูนะเอ็นดูอยู่แล้วล่ะคุณ
อืม
Green Wave อ่ะเออถัดไปครับ
ครับก็พูดถึงเพลงนี้แล้วกันครับคือ สำหรับคนที่ฟัง Green Wave นะครับใครที่เคยมีความสัมพันธ์ที่เขาให้เราเป็นอะไรก็ยอมนะครับก็ฟังเพลงนี้กันได้เยอะๆครับ
อืม
อ่าครับ
ครับ
<laughs> มีอะไรจะเพิ่มเติมไหม
เพิ่มเติมก็เรามาให้ฝากเพื่อนได้เลยไหมงั้นนะฝากเพื่อน
ให้คนถัดสุดท้ายแล้วกันฝากเพื่อน
โอเค โอเค
เพื่อนอะไรอ๋อ
ก็ ก็เพลงเพลงนี้เพลงนี้ซิงเกิลที่สามของพวกเราแค่ไหนแค่นั้น
อือฮึ
No matter what ก็พวกเราตั้งใจทำกันมากก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงนี้แล้วก็เปิดฟังทุกทุกวันนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ครับแล้วก็สุดท้ายก็ฝากพวกผมแล้วก็เพื่อนผมอีกเจ็ดคนที่เหลือด้วยครับเดี๋ยว
ครับ
ครับผม
บัสเซเว่นก็จะมีปล่อยซิงเกิลออกมาครับ
เพลงเร็วแหละรู้ละเพลงเร็วแหละ
เอ้ยหรือเปล่า
spoil เพลง spoil เดาไปเรื่อยเปื่อย
หรือเปล่าหรือเปล่า
ฝากแค่ไหนแค่นั้น no เฮ้ยแค่ไหนแค่นั้น
โอเคไหนกันนะ
แค่ไหนแค่ไหน
ฝากแค่ไหนแค่นั้น no matter what ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจชาว Green Wave ด้วยนะครับผม
ครับ
เอา
Green Wave เพลงดีๆกับความรู้สึกดีๆ
แหมรักเลย โอ้เดี๋ยวจะเปิดทุกวันเลยแค่ไหนแค่นั้นเนี่ยเอาเสียเอาให้ตายไปข้างหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวจะเปิดทุกเช้าเลยเอาละครับโอเคขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
จริงๆแล้วมันมีท่าเต้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สักหน่อยไหมแบบสอนท่าเต้นแบบเบาๆตรงนี้
ได้ฮะ
ได้ฮะ
ก่อนลาก่อนจากลากันไป
ได้เอ่อ
ก็ ท่าแรกก็คือ เราจะ
เราไปกับเพลงไหมไปกับเพลงห้า
เออไปกับเพลงก็ได้ครับ
เธอให้ได้แค่ไหน
ก็เป็นได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน ฉันห้ามเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกล ยังได้มีเธอข้างกายเธอให้ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
ว้าว ลองไปเต้นกันดูแล้วกันนะคุณผู้ฟังนะพวกเรา <laughs> เอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากนะกับ BUS Five ครับขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ ครับ
บส่วนพี่เป้ลาตรงนี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่แปดโมงเช้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีให้ครบพร้อมกระจายลงทุนไปกับ บี บี แอล เอ เอ็ม แนะนำลงทุนทั่วโลกไปกับกองทุนตราสารหนี้ B Dynamic Bond และกองทุนหุ้น B Global เน้นเก็บโอกาสเติบโตระยะยาวในภูมิภาคเอเชียกับ
เป็นไงนะครับ
B Asia และลงทุนหุ้นไทยแบบชัดเจนกับบัวหลวงทศพล B Top สิบ
ได้ครับ มีท่าไหม
ไอ เอ็ม เอฟ และ B Top ไทย อี เอส จี ลงทุนง่าย